คุณพี่สุดหล่อเสื้อน้ำเงินที่นั่งบนคลิกสีส้มน่ะเขากำตังมาสี่แสนนะพร้อมกับให้ทิปช่างในอีกหนึ่งพันก็คือว่าคุณพี่สุดหล่อเสื้อน้ำเงินน่ะโดนคุณพี่สุดหล่อเสื้อดำน่ะป้ายยามาพอดีพี่ก็ออก Ford Everest Titanium มา
จับขอบคุณทัช
เออมันคนละไทเทเนียมกันพวกออกรถที่นครสวรรค์แต่มาแต่งรถที่ชลบุรีก็เอาดิงบประมาณการแต่งขนาดนี้นี่มันระดับสุลต่านชัดๆก็จัดเป็นชุด Happy Meal ชุดใหญ่ชุดโตชัยโยโฮฮิวเลยก็เดี๋ยว Racetec อ่างศิลาบางแสนจัดให้ครับเริ่มขั้นตอนแรกเนี่ยก็ทำการรื้อถอนชุดโช้คชุดเบรกตัวเก่าออกมาจากตัวรถก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มทำการติดตั้งชุดโช้คสตาร์ปรับเกลียวเข้าไปที่ตัวรถพร้อมกับส่งยิ้มหวานเบาๆและใช้เวลาเพียงไม่นานครับชุดโช้คอัพชุดใหม่เนี่ยก็ถูกติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นชุด sub tank หรือปีกนกปรับองศาเนี่ยก็ทำการติดตั้งให้เนียนๆเลยครับรวมถึงการติดตั้งชุดโช้คหลังด้วยเอ๊ะแต่โช้คตัวนี้มันตัวปรับอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยก็เนี่ยมันเป็นโช้ค limited three-way ของทางแบรนด์อีสาน Profender ปรับได้ทั้ง high speed low speed และ rebound มาพร้อมกับชุดกระบอก sub tank แยกและ coil spring progressive มีสองค่า K ในขดเดียวเพิ่มเติมปีกนกปรับองศาคู่หน้าและลูกหมากกันโค้งกันนั่งรอสักครู่นะครับพี่สุดหล่อไม่รอช้าครับก็ทำการติดตั้งชุด